นี่ครับ หมายนี้นะครับ หมายน้ำตกนะครับ มันจะมีน้ำตกนะครับ สังเกตดีๆนะครับ หมายนี้จะมีน้ำตกนะครับ หมายน้ำตกนะครับ หมายเด็ดน้ำตกนะครับคลองทลาด ทำไมสังเกตจะไม่เห็นนะครับ น้ำตกนะครับ หมายน้ำตก หมายนี้มาแค่สองครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ นู่นครับนู่นครับสวยๆเลยนะครับ อือหือ ถล่มวังน้ำตกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาหมายคลองเชื่อมแม่น้ำอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้กำลังฮอตนะครับคลองเชื่อมแม่น้ำนะครับ จุดนี้ก็เคยมาแล้วนะครับ แต่มาครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาเป็นเดือนนะครับ เดือนกว่าแล้วครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยแวะมาเยือนอีกสักครั้งนะครับ อ่าก็หมายเปลี่ยนไปนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ จะมีปลาเข้ากินไหมครับ หลังจากน้ำไหลแล้วนะครับ ก่อนนั้นมาน้ำยังไม่ไหลนะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ สี่จุดห้า แล้วตกเป็นแบบไม้ตายเบาสองตะขอนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สายเมน สามจุดศูนย์ นะครับ สายหน้า สองจุดห้า นะครับ ช่วงนี้ สายหน้ามีแค่ สองจุดห้า นะ ตะเบ็ดเก้าเบอร์หนึ่งหนึ่งตัว ศูนย์จุดแปด หนึ่งตัวเหมือนเดิม เหยื่อที่ใช้ก็กินดะนะครับ สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา ตัวเดิมครับตัวเดิม นี่ครับ ใช้ไปหลายงานแล้วครับ ใกล้หมดแล้วครับ หมดไปครึ่งเดียวนะครับนี่ครับ โอ้ยมัดไว้ครับนี่ครับ กินดะ กินทุกปลานะครับ ตอนนี้ก็ ตั้งทุนตั้งอะไรพร้อมหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรเข้ากินบ้างนะครับ ใกล้เที่ยงนะครับ อีกสิบห้านาทีก็เที่ยงแล้วครับ มาถึงก็สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ กว่าจะตั้งอะไรเสร็จก็สิบกว่านาทีนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเราไปตกปลากันเลย
มาอีกแล้วครับแต้มแรกครับอะไร โอ้ย โอ้โห ไปครับไปครับ ไซสวยครับไซสวยอืมครับโอ้โห แต้มแรกอีกแล้วไม่ทันตั้งกล้องทุกทีไม่จำครับนี่ครับ โอ้โหไอ้พรมครับไอ้พรม เธอก็มาครับแต้มแรกครับไอ้พรมเลย งามๆเลยครับงามๆเลยขอปลาขึ้นแป๊บครับโอ้โหนี่ครับแต้มแรกยังไม่ทันทำอะไรเลย นี่ครับโอ้โห ก่อนตั้งกล้องก็ได้ไปสองแต้มแล้วนะครับโอ้โหกระมังใหญ่ตัวนึงครับ กระมังใหญ่หนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ปลาพรมหนึ่งแต้มนะครับอันนี้ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับมาดูดิ มันจะกินไหม มาดูกันเอาเอาเอา จากการทดสอบหมายดูแล้วน่าจะเด็ดนะครับ ถ้าถูกที่ถูกเวลาก็มันครับ มันเอ้ยกินแล้ว ถอนเลยเหรอ โอ้โหถอนเลยครับเอาไม่โดนครับ ถ้าถูกที่ถูกเวลานะครับมันแล้วก็บันเทิงนะครับ โอ้โห แต่ถ้าโดนของใหญ่มีปัญหาแล้วครับตรงนี้แล้วครับ ด้านฝามีแต่ สังหนามนะครับ ด้านซ้ายพอทนนะครับ โอ้ยด้าน ด้านขวาเนี่ยเอาไม่ได้เลยครับ ต้องลุยครับต้องลุย โดนไม่โดนยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันลุยไปก่อนครับลุยไปก่อนเอาละครับ พัวเลยไหมพัวเลยไหม อ่ามีต่อครับได้ลุ้นครับมีลุ้นก็มีลุ้นก็ไปแล้วไปแล้วของใหญ่เปล่า ไม่แน่นะครับจุดใหม่หมายใหม่นานๆมาทีนะครับ ปืด งามๆไปเลยไปแล้วไปแล้วไปทีละขั้นถอนโดนครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับสวยด้วยครับสวยด้วยครับโอ้โหโอ้โหนี่ครับโอ้โห กำมังครับกำมังกำมัง กำมังงามๆเลยกำมังกำมัง ตักครับตักกำมังใหญ่ครับกำมังใหญ่ โอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ น่าจะบันเทิงครับวันนี้ดูแล้ว ถ้ากินแบบนี้ก็มีบันเทิงแล้วครับ โอ้โหสวยครับสวย อืม โอ้โหหลุดแล้วครับ ใช้สวยครับนะ อือหือ นี่ครับดีครับ งามๆเลยโอ้โห เอาละตัวครับ งามๆเลย อ๋อลืมครับ โอ้ยยังไม่ได้เอาเบ็ดออกเอา โอ้โหลงไปกินเลยครับนี้เอาแล้วครับ ไปต่อต่อต่อ ต่อ แบบนี้มีบันเทิงแน่นอน อืม อืม เอาต่อครับต่อ ถ้าลงเป็นกินกับฟินแล้วครับ ไปแล้วครับไปครับ โอ้โห ลงกินเลยครับเอาแล้วครับ โอ้โหแบบนี้มันแล้วครับดูแล้ว เล็กบ้างใหญ่บ้างน่าจะมันแล้วครับเอา จัดหนักจัดหนัก อืม ไปไม่สุดก็ไปแล้ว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 ครับโอ้โหว้าวครับเกตได้เกตครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับ เอาเกตมาเลยครับนี่ครับโอ้โห เจเกตเออโอ้โห น่าจะเป็นกำมังครับดูแล้วครับ ตาย โอ้โหยี่สกครับ ของแท้เลยครับยี่สกครับมาแล้วมาแล้วเจอกันแน่ กระแทกน้ำอย่างแรงครับเข้ามาเลยเจ๊สกเข้ามาเลย เอา เจอกันเจ๊สกขึ้นน้ำแล้วลงมาเลย เจ๊สกครับเจ๊สกตัวนี้มีลุ้นเลยครับ กินเลยไหม ขึ้นน้ำเสร็จมากินเลยไหมไม่ต้องอาย ตมแล้วไม่ต้องอายนะมาเลยมาเลย มาเลยรออยู่ เออโอ้โหอย่างแล้วโอ้โหถอนตลอดปลาเล็กกว่าวะ โอ้ยใช่ครับนั่นครับมาอีกแล้วยี่สกยี่สก มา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  โอ้โหสองทีซ้อนเลยครับสองทีซ้อนเลยเอ้ยขึ้นสองทีซ้อนเลยครับ เอาเอาเอา แสดงว่าอยู่นี่ไม่ไปไหนแล้วครับโดนแน่ๆวนอยู่ครับวนอยู่ เอ้ยโอ้ยโดนครับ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 นี่ครับนี่ครับสวยเลยปลาอะไรอีกแล้วตัวสวยด้วย ตัวสวยด้วยเอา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 ปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหกำลังใหญ่ครับ โอ้โหงานนี้มันมันแล้วครับ โอ้โหมีแต่ไซส์ที่สวยครับเอาแล้วครับ งานนี้แหละครับงานนี้แหละครับมันแล้วครับบันเทิงแล้วครับมืดเข้ามาเออเอา โอ้โห โอ้โหงานนี้บันเทิงแน่นอน โอ้โหแต่ละตัวครับ แต่ละตัวโอ้โหเลยครับนะ นี่ครับนี่ครับ ดูครับดูครับโอ้โห นี่ โอ้โหแต่ละตัว โอเค ไป ปื๊ดกดแล้วครับกดแล้วครับสุดไหมสุดไหมโดนโดนครับอย่างนี้โดนครับสุดสุดโดนครับกดครับกดตัวใหญ่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 โอ้โหดีครับ มีแต่ไซส์สวยๆครับวันนี้ครับ บันเทิงนะครับนะ เอานี่ครับ โอ้โหไซส์นี้ทั้งนั้นเลย โอเคโอเคโอเคโอ้โหงามเลยครับงามครับถูกใจครับ นี่ครับ กามังใหญ่โอเคโอ้โห ใส่แบบนี้ก็มันนะครับ มันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็โดน ปื๊ดปื๊ดโอ้โหไม่ขึ้นไปครับไปครับอาการนี้โดนครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับของใหญ่ของใหญ่ ปลาอะไรหนักจริงๆโอ้ยหนักจริงๆครับหนักจริงๆปลาอะไร โอ้ยมาดูนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับนี่ครับ โอ้โหหนักครับหนัก โอ้โหไอ้ผมครับไอ้ผมโอ้โหบอกแล้ว หนักจริงๆโอ้โห โอ้ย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 โอ้โหมันแรงจริงๆครับนี่ครับ โอ้โหมันไม่ยอมเลยครับเอาแล้วครับลอยแล้วครับ ลอยแล้วยังไม่อยากจะยอมครับดูครับ ใส่งามๆใส่งามๆเลย ชวบเรียบร้อยครับ โอ้โห ถ้าเจอตัวโตโอ้โหเลยครับโอ้ยโอ้โหเลยครับตัวนี้ โอ้ไซสวยครับครึ่งโล เจ็ดขีดได้ครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับนะ โอ้โห แต่ละตัวครับแต่ละตัว เต็มปากครับนี่ครับ กินดะอร่อยโอ้โหเต็มเต็มเลยครับนี่ครับ อุ๊บอุ๊บ สวยงามโอ้โห ไป เดี๋ยวยี่สกก็มามียี่สกเลยครับขึ้นน้ำไปขึ้นน้ำมาเดี๋ยวก็ต้องมาครับ เฮ้อเอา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  มันมันแล้วครับแบบนี้มันมันแล้วครับอืม ต่อเลยเปล่าไปเลยเปล่า ของใหญ่มารอเหรอ โอ้โห แรงดีจริงๆครับไอผมกินแต่ละทีมีสะดุ้งครับ ไซส์ครึ่งโลยังก็ยี่สกไซส์สองครับ ออกตัว ปื๊ดปื๊ดโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับปลาอะไรโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วดีครับดีครับ โอ้โหมันมันเลยครับแบบนี้ครับ ไหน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 โอ้โห กามัง เออเออ นี่ครับกระมังกระมัง โอ้โห กระมังครับกระมังโอ้ยเต็มปากนะครับนี่ครับ โอ้โห เต็มปากเต็มปาก สวยงามครับโอ้โหดีครับเต็มเต็มครับเอา ต้องกินแล้ว
ไป
อืม ปืด ยกดิ ปืดโอ้ยไม่โดนอีกเอา เฮ้ยยังไม่ทันยกดีเลยก็วัดซะแล้วโอ้ย ปึ๊บ ถอนแล้วครับโดนครับนี่ครับหลายทีไม่โดนนี่ถอนแล้ว ปลาอะไรตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วถอนแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊มังสวยครับนี่ครับโอ้โห กินยากครับถอนถอนถอนเอาลมก็ล้มพอดีครับ อะไรจะปานนั้นเออเอาเอา เออเอา เฮ้ย ล้มก็มาล้มก็ล้มนะครับปลาก็ติดพอดีเอาไงปักก่อน เออเอา เออเอารอดครับรอดรอด เฮ้ยเฮ้ยไอ้สวยครับใสสวย เอามา อุ๊บโอเค โอ้โหรอดอยู่ครับ ไซส์งามๆครับนี่ครับ ฝ่ามือเลยนะครับแต่ละตัวโอเคโอ้นานๆมาทีครับตัวนี้ โอ้โหโอ้ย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  สวยงาม ต่อต่อต่อ ตามกันต่อครับตามกันต่อ ยังไม่มานะครับเจ๊สกนะครับ โอ้ขึ้นอยู่หลายตัวนะครับ ตูมตูมสองทีนะครับ แต่เธอก็ยังไม่มานะครับ ก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับ มาไหมเจ๊สกมาไหม มาก็มานะจ๊ะไม่ต้องอายนะจ๊ะ โดนแล้วนึกว่าไม่โดนโดนครับนี่ครับโอ้ย ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรสวยอยู่สวยอยู่โอ้ย โดนครับโดนครับ โอ้ยเกาะข้างมาเลยครับตัวนี้ยิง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 ครับ นี่ครับนี่ครับ กาบอก <laughs> แล้วเธอก็มานะครับ กาบอกเออเออกาบอก โอ้ยโอ้ยกระบอกก็มานะครับนี่ครับ เอาแล้วครับเจ๊บอกก็มานะครับเอามาก็มาครับไปเอาโอ้โหโยนผิดอีกเว้ย กระชังรูมันล่ม โยนไม่ลงกระชัง เปิดไปแล้วครับไปแล้วครับของใหญ่แล้วครับ โดนแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรแต่ของใหญ่แล้วครับ กินแบบนี้ใช่ครับใช่ครับโอ้โหเจ๊มังเจ๊มังนี่ครับ โอ้โหโอ้ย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  จันได้ครับจันได้ครับปึ๊บนี่ครับโอ้ย ไซส์โอเคครับโอ้โหนี่ครับ โอ้ยเจมังไซส์ผสมเลยโอ้โหเอาละครับ อืมยังเป็นเจมังเหมือนเดิมนะครับเจมังเออเออ เจมังอ๋อเจมังอีกแล้วครับ เออถอนแล้วครับโดนครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับมาอีกแล้วปลาอะไร ถอนครับถอนครับ อืมโอ้โหกระบอกครับกระบอก เจบอกมาแล้วครับโอ้โหหลังจากนั่งรออยู่นานแล้วทิ้งระยะไปนานเลยครับอืม ห่างไปนานครับแล้วเธอก็มาครับนี่ครับ เจบอก เจบอกก็มานะครับโอ้ย โอ้ยเจบอกครับห่างไปนานครับเจบอกตัวสวยอยู่นะครับ เจ๊บอกเลยไป โดนครับแบบนี้โดนครับเจ๊อะไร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  โดนครับโดนครับโดนครับโอ้โหเป็นเจ๊เพียนครับตัวนี้ เจ๊เพียนเจ๊เพียน วืด มาแล้วครับเจ๊เพียนครับตัวนี้ แล้วเธอก็มาครับแล้วเธอก็มาเจ๊เพียน สวยงามครับเจ๊เพียนเลย โอ้เต็มปากครับ เจ๊เพียนสวยๆเลย ไปไป คนเอา ต่อเลย โอ้กดไปเลยดิอืดอืดอืดโดนครับแบบนี้โดนครับนี่ครับนี่ครับต้องโดนครับปลาอะไรโอ้โหเจ๊หมอครับเจ๊หมอ โอ้ยมาแล้วครับเจ๊หมอครับ โอ้ยยี่สกขึ้นน้ำครับ ตีน้ำตุ้มเลยครับอยู่นู่นครับ เดี๋ยวเก็บเจ๊หมอนี่ครับนี่ครับ เจ๊หมอเออ โอ้โห แล้วเธอก็มา ผักตบ น้ำลงมันก็มานะครับนี่ครับ เออไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปครับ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 วัดครับเบ้าครับ ปลาก็กินผักตบก็มาเอาไงกับมัน โอ้โหเต็มหน้าครับ มาจากไหนมาได้ครับนะมาหยุดตรงหน้าครับไป โอ้ยน่าเบื่อ ไปเลย เฮ้อ เฮ้อมาจากไหนมาได้ มาตรงหน้ามาจอดเลย โอ้โหมียี่สกขึ้นตลอดครับแต่ไม่กินครับ โอ้มขึ้นเลยครับเมื่อกี้ ไปไหมปุ๊บว่าวครับเอา ว่าวไปก่อนนะครับ หมดเวลาแล้วครับตอนนี้สี่โมงแล้วครับเดี๋ยวเลิกดีกว่าครับ มีแต่ปลาเล็กเข้ากวนนะครับช่วงนี้ปลาใหญ่ไม่มาเลยนะครับ สรุปผลงานวันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ช่วงมาแรกๆนะครับช่วงเที่ยงบ่ายๆน้ำแรกนะครับโอ้โหน้ำเบาๆหน่อยกินดีครับมีแต่ตัวที่สวยเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็กินเรื่อยๆครับ วัดโดนบ้างไม่โดนบ้างแล้วก็ถือว่าสนุกสนานกันไปครับ สรุปแล้วก็ให้ผ่านครับหมายนี้นะครับหมายน้ำตกนะครับตั้งชื่อว่าหมายน้ำตกนะครับเพราะมีน้ำตกนะครับ ไหลสวยเลยนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนชอบตกปลา channel เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ ปลารวมกันครับปลารวมวันนี้นะครับ ครึ่งวันนะครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดเลยโอ้โหนี่ครับ โอ้โหปลารวมนะครับปลารวม มีแต่ตัวที่สวยเลยครับโอ้โห โอเคครับโอเค หมายสวยๆนะครับ สวยงามเลย
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
ครับจุดเด่นนะครับ
I get lost in the words I say.
น้ำตก นะครับ หมายน้ำตกนะ มีน้ำตกนะครับ
I don't push pause, no, I push play.
โอ้โห งามเลยนะครับ หมายนี้เรียกหมาย
I won't stop till I make a change.
น้ำตกแล้วกันครับ
I withdraw on the things I make.
เก็บของครับเก็บของ ครับโอ้โห
I turn flaws into flawless traits.
เตรียมตัวกลับครับ
I build tall, never capped in space.
เหลือล่มนะครับ
I won't stop till I hear him say.
ทางจะ ถึงชันเลยนะครับ เป็นหน้าผาไปเลยนะครับนี่ครับโอ้โห หมายน้ำตกนะครับ
six A M and I'm up again. I got
น้ำตกลึกลับนะ ครับอันนี้นะครับ
tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
ตะวัน ห้าโมงครับ ตะวันห้า โมงนะครับนี่ครับโอ้โห
And I'm through passing time, I choose stacking dimes.
สวยๆเลยนะครับ
You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
ตะวันห้าโมง
I withdraw on the things I make.
เลยเออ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 
I turn flaws into flawless traits. I build.